ก็รักน้องนันคุณแม่รักน้องนันขอเสียงอีกหน่อยค่ะ
รักไหมครับ
น้องนันดูคุณแม่ไม่เหนื่อยเลยแม่ไปนั่งอยู่ฝั่งนู้นคุณแม่ยืนถ่ายรูปยืนเต้นไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ
บอเลยนะครับ เดี๋ยวนะ คุณแม่เดี๋ยวให้น้องนันขยับเข้าไปด้านหน้านี้หนึ่งเนาะโอ้ยเบิ่งไกลๆเบิ่งโอ้ยผิวก็น่ารักมีแต่มองเป็นตะเบิงโอ้ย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 เบิ่งเบิ่ง
เอฟ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทิชชู่ทิชชู่แม่ปิวแม่ปิวแม่ปิวเก็บไว้เลยโอ้ยใส่กรอบไว้เลย
มือแรกข่อยสินอนหลับบ่ดอกมือแรกนี่นอนหลับบ่เนาะน้องนันเอ้ยแม่น้อยจะนอนหลับไหมเนาะคืนนี้
น้องนัน ครับ น้องนันถือว่า มาเพิ่มกำลังพลังให้กับแม่ๆทุกคนเลยนะครับทำให้หัวใจพองโตขึ้นเนาะหัวใจใหญ่ขึ้นแม่น้องงานเพิ่นเบา หัวใจใหญ่
หัวใจพองโต ภาษาอีสานบอกหัวใจใหญ่
หัวใจใหญ่หัวใจโตเนาะเพิ่มพลังให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะมีกำลังที่จะตามเป็น
ขึ้น
FC ให้กับน้องนัน น้องนันถามว่าถ้าขึ้นบ้านใหม่น้องนันแม่ๆทุกคนจะไป อันนี้สัญญาแล้วนะครับสัญญาไหม สัญญานะครับสัญญาแล้ว
โอ้ยนะคะคุณแม่นะคะ ได้เวลาแล้วค่ะช่วงนี้นะคะเราจะให้น้องนันพักเบรกแค่นี้ก่อนคือเรื่องของร้องเพลงเป็นช่วงแรกที่จะให้คล้องมาลัยให้น้องนัน
ของมาลัย นะครับ
คุณแม่จะได้ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็สัมผัสจริงๆเหมือนแม่น้อยวันนี้นะคะนี่ตัวเป็นๆเลยนะคะ
ตัวเป็นๆเลยนะครับ
น้องนัน น่ารักมากจริงๆแม่น้อยเคยเจอในทีวีแต่ดูเขาตัวใหญ่กว่านี้เนาะแต่มาตอนนี้โอ้ยก็ไม่เกินแม่น้อยหรอก
สงสัยว่า
เนาะ
FC เชิญน้องนันไปเกือบทุกที่เลยแล้วก็อาจจะเรื่องของเรื่องสุขภาพว่าน้องนันอาจจะ พักผ่อนน้อยด้วยนะครับเนาะ
เท่าที่สัมผัสแม่ๆมาเล่าให้ฟังหมดเลยว่าน้องนันเป็นคนนิสัยดีมากอย่างงู้นอย่างนี้เล่ามาได้ยินหมดเลยเราก็ปลื้มแทนนะลูกปลื้มแทนจริงๆเนาะอ่ะช่วงนี้เชิญแม่ๆเนาะ
เชิญแม่ๆนะครับบนเวทีเลย
แม่ๆท่านใดอยากสัมผัสอยากใกล้ๆนะคะเชิญบนเวทีค่ะ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญมอบมาลัยให้กับน้องนันนะครับ แล้วก็จะได้อยู่กับน้องนันของเราวันนี้น้องนันอยู่กับของเราด้วย บทเพลงที่จะมอบให้กับแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับซึ่ง
ค่ะเชิญเลยนะคะตั้งเป็นแถว
จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเจ้าภาพนะครับ
ถึงแม่ๆท่านใด แม่ๆท่านใดที่ไม่ได้ทำพวงมาลัยมามีซองให้น้องนันก็เชิญบนเวทีได้เลยนะคะเชิญนะคะช่วงนี้เพื่อให้น้องได้พักผ่อนด้วยเนาะ
เชิญแม่จากร้อยเอ็ดคนแรกเลยนะครับที่มาจากเชียงใหม่นะครับเอาสองคนเลยสองคนเลย
จ้า ร้อยเอ็ดเชียงใหม่จ้า
ร้อยเอ็ดเชียงใหม่นะครับเชิญเลยครับ
เพื่อนบอกว่ามาจากเชียงใหม่นะคะแต่บ้านอยู่ร้อยเอ็ดแล้วสั่นว่า
แต่ว่าบ้านอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อำเภออาจสามารถประสานนะครับ
จ้าจ้า
ครับบันทึกภาพกับน้องนันเลยนะครับสำหรับคุณแม่ทุกๆคนเลยนะครับในวันนี้นะครับเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับเราเคยเห็นแต่ในทีวีนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับวันนี้เราได้สัมผัสกับน้องนันเลยนะครับในวันนี้ครับ
บรรยากาศอบอุ่นมากนะคะแม่ๆนะคะ วันนี้พิธีกรทั้งสองก็มีความสุขด้วยนะคะ
ครับ
อิ่มไปด้วยนะคะ เราอยากจะเป็น FC กับพวกแม่ๆแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ คุณแม่จากเชียงใหม่101นะคะ
สำหรับ ขอ บรรยายในส่วนของเสื้อน้องนันที่ใส่ด้วยนะครับ
ค่ะ
เสื้อน้องนันนี่ก็คือเป็นผ้าสิ้นตีนแดงของบุรีรัมย์
ตีแดง บุรีรัมย์ใช่ไหมคะเป็นสัญลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์เลยเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของบุรีรัมย์เลยนะครับเห็นบะหมี่แม่ห้ามาตั้งพีอะไรแม่ห้ามาตั้งพีเนาะ
เห็น
อันนี้ก็คือ
เห็นบ่แม่
ผ้าตีนแดงนะครับนี่คือจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับนี่คือจากพุทธไทยสงฆ์เลย
ของบุรีรัมย์ พุทธไทยสงฆ์งามเลยนะคะ
นะครับนี่คือ อันนี้มาตะขอนแก่นอันนี้มาตะขอนแก่น <laughs> นะครับครับอันนี้คือจากบุรีรัมย์นะครับเสื้อน้องนันก็จาก ผ้าของบุรีรัมย์เลย
น้องนันมาลูก มากลางๆเวทีสักนิดหนึ่งนะลูกเนาะคุณแม่จะได้โอ้
เป็นผ้าลายไทย ขอไฟ follow ให้กับน้องนันกับแม่ๆของเราได้ถ่ายภาพออกมาได้สวยงามเลยนะครับ
ย
ไฟแจงๆเลยเด้อไฟแจงสีละเหมาะมากเลยนะครับ
โอ้ยคุณแม่ทุกคนน่ารักมาก
สีเขียวไม่เอาก็ได้นะเอาเป็นสีนวลๆนะครับบันทึกภาพจะได้สวยนะครับ
โอ
สีเขียว้ว่าต้องเอาออกมาเด้อนะครับเอาสีนวลๆบันทึกภาพออกมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ดี ดีใจดีใจดีใจ นะคะ ค่ะเป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะคะก่อนสงกรานต์ถือว่าวันนี้ทั้งสงกรานต์ไปด้วยแล้วก็บรรยากาศความสุขของแม่แม่ลูกๆนะคะเราจะหอบความสุขกลับบ้านแล้วเราจะแบ่งความสุขให้ซึ่งกันและกันนะคะทั้งแม่และลูกในวันนี้นะคะ
ครับ ครับสำหรับน้องนันนะครับจะอยู่กับแม่ๆทุกคน แล้วก็มอบบทเพลงให้กับแม่ๆด้วยแล้วก็น้องนันจะได้จับรางวัลให้กับแม่ด้วยนะครับซึ่งรางวัลเราอยู่ด้านหลังเวทีแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นน้องนันจะเป็นคนที่มอบรางวัลให้กับธิดาแม่ย่านางนะครับด้วยแล้วก็สุดท้ายก็จะได้รดน้ำขอพรกับแม่ๆทุกคนแล้วก็ถ่ายภาพบันทึกภาพร่วมกันนะครับก่อนที่น้องนันจะได้เดินทางกลับนะครับ
ค่ะ วันนี้เป็นบรรยากาศที่แม่ๆทุกคนคาดหวังลูกชายคนนี้นะคะว่าเขาเป็นคนกตัญญูนะคะทำอะไรก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ครับ ใช่แล้วครับ
คุณแม่บอกว่าขอให้น้องนันเป็นคนดีกตัญญูรักพี่รักน้องรักแม่ๆนะคะแม่ๆก็จะรักน้องนันไปตลอดไปนะคะความกตัญญูทำให้เราโชติช่วงในชีวิตนะคะนั้นแม่ๆทุกคนที่ฝากมาบอกว่าฝากน้องนันเป็นคนแบบนี้ตลอดไป
ครับ
นะคะ
น้องนันเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆนะครับซึ่งเราได้ติดตามนะครับซึ่งตอนนี้น้องนันเป็น ศิลปินของ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับซึ่งโดยอาจารย์สลาคุณวุฒินะครับที่ได้เป็นผู้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับที่ในคณะกรรมการของไมค์ทองคำนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สลาคุณวุฒิคุณสุนารีราชสีมานะครับอาจารย์โน้ตนะครับเป็นผู้ที่ถือว่าขีดเส้นทางดนตรีให้กับน้องนันเลยทีเดียวนะครับนี่คือเป็นผู้ที่มี ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณให้กับน้องนันเลยทีเดียวนะครับ
บรรยากาศวันนี้ท่วมไปด้วยเหงื่อแค่ไหนแต่ บรรยากาศคุณแม่ทั้งหลายอิ่มสุขนะคะมีความสุขมากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
เห็นลูกชายคนนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นแบบอย่างให้เฉพาะกับแม่มีความสุขนะคะ เห็นแล้วมีความสุขไม่ใช่เฉพาะแม่แม่น้องนันสามารถเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องๆ
เยาวชนด้วยนะครับ
พอพูดถึงน้องนันไมค์ทองคำเขาจะรู้เลย
แม่ เพิ่นหอมแก้มกันแล้ว
อุ้ยหอมแก้มกันแล้วบ่แม่ โอ้ยอยู่ทั้งเทิงบ่ทันได้หอมเลย
เพื่อใบเด้อพอได้หอมจักน้อยหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าโอกาสที่น้องนันจะเดินทางมาสัมผัสกับพวกเรานะครับซึ่งโอกาสที่จะได้เจอกับน้องนันนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่เราจะได้สัมผัสกับน้องนันนะครับถือว่าวันนี้เป็นโชคดีของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยแม่ตุ๋มแม่นิดแม่นิตยาแล้วก็แม่ล้อมถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมานะครับต้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทางคุณครูวาวนะครับถือว่าเป็นผู้ตัดสายแห่แพ้สายบือเพิ่นได้แม่
เนาะ โอ้ยจะมาบอกอีหยังดอกเนาะ
เข้าใจบ่คำว่าตัดสายแห่แพ้สายบือ
ตัดสายแห่แพ้สายบือก็บ่แม่นคนอีสานก็จะบอกฮู้ได้จังใด
หูบ่ ตัดสายแห่แพ้สายบือเพิ่น
ตัดสายแห่แพ้สายบือมาแปลให้ฟังแน่ดู
หูจักบ่ ครูวาวหูบ่ หูบ่
กูว่า
ตัดสายแห่แพ้สายบือเพิ่นเลยเด้
แล้วบ่ฮู้
บ่หูเห็นหน้าสีงงๆนะครับเนาะนี่คือผู้ที่จุด
จุด
ถือว่าจุดประกายจุดประกายถือว่าเป็นคนที่ให้กำเนิดเลยให้กำเนิดกับน้องนันนะครับที่ได้เจริญรุ่งเรืองในเส้นทางดนตรีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเด็กที่กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีบุญคุณผู้มีพระคุณโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่น้องนันนะครับซึ่งน้องนันอยู่ที่จังหวัดตากเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่
ประกาย คนจุดประกายให้น้อง
คือบอก คือที่ได้นอนจังหวัดตากเนี่ยนะครับเนาะเป็นคนที่บ้านไกลจาก ความเจริญนะครับในหมู่บ้านน้องนันมีด้วยกัน5หลังคาเรือนมี ชุมชนหรือว่าเป็นประชากรอยู่ร่วม20 คนแล้วน้องนันก็เดินทางไปเรียนไปอะไรนะครับ17 กิโลนะครับในการที่จะเดินทางนี่คือคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็กตัญญูกตเวทีต่อไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พื้นถิ่นของตัวเองด้วยนะครับ
แล้วทีมงานไมค์ทองคำไปด้นดั้งเจอจนได้
แม่แล้วแม่
กว่าจะเข้าไปถึงหมู่บ้านรถ ข้ามน้ำข้ามเขาข้ามทะเลรถติดโอ้ยดิฉันเป็นคนหนึ่งนะคะที่ติดตามน้องนันโหวตให้ด้วยนะคะชีวิตเกิดมาไม่เคยโหวตให้ใครนะคะ
ครับ โหวตให้น้องนันด้วยเมื่อเพื่อนประกาศได้ไมค์ทองคำแน่
ใช่ ยายคนนี้ไม่เคยโหวตเลยค่ะ ค่ะ
กุมภาพันธ์ 2561เมนบอเพื่อนประกาศผล เอาผู้ใดหูวันเกิดน้องนันมือใดเอา
วันที่3 พฤษภา
พ่อสอเท่าไหร่ 2542เนาะบอท่านเต็ม20 ปีเลย แมนบอลน้องนาง19ยกยกนะครับเนาะเพิ่งกำลังจะเข้าสู่ 20 ปีนะครับของน้องนางนะครับ
วันนี้นะคะทีมแม่แม่ร้อยเอ็ดได้มามอบมาลัยแล้วก็ขอช่วงเวลานี้ในการประชาสัมพันธ์นะคะเนื่องจากว่าวันที่ 10 สิงหาคม 2562 นะคะ กลุ่มแม่ทีมแม่ร้อยเอ็ดยโสธรและก็มหาสารคามจะได้ร่วมกันจัดงานแม่ลูกผูกพันรักนั้นรักกันนะคะวันที่ 10 สิงหาคม 2562 ที่โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็ขอเชิญชวนแม่ๆทุกท่านร่วมงานด้วยกันแม่ๆทุกภาคเลยนะคะร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะเพื่อลูกนันของเรานะคะแล้วก็ในวันที่ 27 เมษายนนี้นะคะที่ร้อยเอ็ดเหมือนกันก็จะเป็นไมค์ม่วนซื่นนะคะไมค์ทองคำทั้งไมค์6ไมค์7แล้วก็รุ่นพี่ๆนะคะก็จะมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วยก็ขอเรียนเชิญแม่ๆทุกท่านนะคะที่ตลาดเอราวัณจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมให้กับแม่ปิ๋วร้อยเอ็ดด้วยนะครับที่จะจัดงานให้กับน้องนันนะครับซึ่งเอ๊ะไปนั่งใดบอแม่ปิ๋ว ขาดพิธีกรบอเนาะ
โอ้ยเพิ่นบ่เซิร์นกับสมสร้างแขกแดดออกมาเนาะเจ้า
อยากไปแจมเอ๊ะอยากไปแจมเนาะอยากไป อยาก เขาบอกว่า อยากไปอันนี้เนาะอยากไปผูกพันกับเพิ่นนะครับเนาะแม่ลูกผูกพันพ่อลูกผูกพันก็ได้อยู่ตีเนาะ
ได้คือกัน
นะครับ
เนาะ
แม่ลูกพ่อลูกผูกพันนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่โรงเรียน
น้องนั้น
สตรีเนาะสตรี ร้อยเอ็ด สตรีศึกษาร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่า วันนั้นน้องนันก็ไปด้วยนะครับ ครับสำหรับแม่ๆจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นตัวแทนโดยคุณแม่ปิ๋วเนาะเป็นหนึ่งใน ผู้ที่เข้าประกวดธิดาแม่ย่านางด้วยนะครับ
น้องนันเนี่ยเขาจะเป็น ผู้ที่รู้จักไปทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นถึงวัย ผู้สูงอายุนะคะจะเป็นแบบอย่างแล้วก็แม่ๆเขาก็จะรักแล้ววัยรุ่นเขาก็รู้ด้วยนะถ้าบอกว่านันไมทองคำเขารู้เลยแล้วมาถึงวัยของแม่ๆก็รู้อีกก็เลยบอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกว้างขวางเนาะโดยนิสัยแล้วนะคะจากเราไม่รู้จักพอเห็นเขามาร้องเพลงตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาขึ้นเวทีมาเขาใส่เสื้อของเผ่าอะไรนะ
ปากกากะเยอ
เขาใส่มาแล้วก็บอกว่าอุ้ยร้องเพลงรักจักรพันธ์ด้วย
แม่นบอ ปากกากะเยอเนาะ
ใช่แล้วเขาน่ารักมากแล้วน้ำเสียงเขาฟังแล้วรื่นหู
นะครับ
เนาะ
เห็นบรรยากาศแล้วจะแม่นอิ่มใจอิ่มสุข
อิ่มจริงๆ
อิ่มบุญไปด้วยเนาะเรา ช่วยน้องนันแล้วก็น้องนันจะได้สร้างบ้านนะครับให้กับ ผู้มีพระคุณของน้องนันนั่นก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องนัน
บ้านก็อยู่ตรงที่น้องนันอยู่นั่นเหรอไฟฟ้าไปถึงหรือยังคะแม่ๆข
ใช่แล้วครับ
ยังเลยเหรอคะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ
น้องนันบอกว่าอยากได้ถนนเข้าหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้อยากได้ถนนนะครับถ้าระหว่างไฟฟ้ากับถนนอยากได้ถนนก่อนนะครับเพราะว่าจะทำให้แม่ๆของเฮาไปได้เนาะขับรถไปหอดเลยแมนบอขับรถไปอีหลีบอนี่ ไปเนาะไปเนาะเมื่อยไปได้กับสิไป
ค่ะ เดี๋ยวถามแม่ๆก่อนนะคะ ที่ยืนตรงนี้ถามหน่อยครับเหนื่อยไหมคะที่ยืนนี่
ไม่เหนื่อยเลย
เอาถามอีกครั้งต่อหน้าน้องนันนะคะ ขึ้นบ้านใหม่น้องนันแม่ๆพร้อมที่จะไปไหมคะ ปาดทีโท มาเป็นตะซืนหัวใจแทนน้องนันลูกหลาน
ครับ
เนาะเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารักมากเลย น้องนันแม่ๆบอกว่าเขาจะไปขึ้นบ้านใหม่หมดเลยนะเนี่ย บ้านใหม่น้องนันจะไปหมดเลยว่ายังไง
ตอนนี้บ้านน้องนันไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ทีแรกว่าจะน่าจะเสร็จประมาณวันที่10แต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่ทันครับเพราะว่ามันมีปัญหาอะไรเรื่องของมีปัญหานิดหน่อย
อ๋อ
ใช่ครับก็ผมว่าน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้นะครับเราจะ
ครับผม ยัง
น่าจะได้ขึ้นบ้านใหม่วันเกิดน้องนันเลยดีไหม
ประมาณพฤษภา วันเกิดอาจจะไม่ทันฮะแต่ว่าเพราะว่าผมต้องเตรียมด้วยครับผม <laughs> ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับผม
ครับ
ก็กลัวอยู่ครับเพราะว่า ไม่เคยได้แบบทำแบบนี้เป็นดูแลแบบนี้กลัวมันจะวุ่นวายแบบนี้ครับก็อยากให้ทุกคนแบบ
ครับผม
ไปแล้วแบบทุกคนกลับบ้านอย่างมีความสุขครับใช่ครับ
มีความสุขเนาะมีความสุขแล้วก็
อยากให้ทุกคนไปแล้วแบบกลับบ้านแล้วแบบมีการแบบ
ครับ
นี่ครับ
น้องนันก็จะได้ต้อนรับนะครับแม่ๆทุกคนเลยอย่างใกล้ชิดเชื่ออย่างแน่นอนว่าทั้งประเทศไทยนะครับทุกภาคเลยนะครับ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เห็นน้องนันมีบ้านแล้วก็ได้ตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อกับคุณแม่แล้วมีถนนเข้าบ้านตอนนี้ถนนไปถึงยังครับ
ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงครับแต่ว่า
ยังไม่ถึงเนาะ
มอไซค์ไปได้ครับตอนนี้
มอไซค์ <laughs> แม่มอไซค์ไปได้นะแม่บอกว่า
ใน ใช่ครับ ในความรู้สึกตอนนี้
เดินก็ได้แม่ไม่ว่าขอให้ได้ไปถึงบ้านน้องนันนะครับ
ใช่ ครับผมตอนนี้ก็อาจริงบ้านที่อยู่บนดอยก็ไม่อยากได้ถนนแล้วครับเพราะว่ายังไงก็ตอนนี้ก็มีบ้านที่อยู่ถนนละ
ครับผม
อันนั้นเอาไว้เป็นบรรยากาศเผื่อแม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยเขาจะอยากเดินครับครับ
สัมผัสบรรยากาศที่บ้านน้องนันเนาะนะครับ
ใช่ครับผม ปล่อยให้เป็นธรรมชาติดีกว่า
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้ยฟังเลยก็มีความสุขแค่นั้นเดี๋ยวแม่ประกบน้องนั่นดีกว่าเนาะคนเราฟังเอาใหญ่ไปใหญ่มาอยู่นี่ละพิธีกรสองคนเนาะมันมีความสุขแหมเดินไปเดินมาก็มีความสุขเห็นแม่แม่ยิ้มแล้วก็มีความสุข
เอา ว่าได้กินน้ำก็มีความสุขเหนื่อยครอบครัวก็มีความสุข
แม่ไม้ แม่ไม้ขอกอดน้องนันหน่อยเด้อถ่ายรูปให้หน่อยเด้
แม่หมายกอดน้องนันบนเวทีถ่ายหน่อย
อ กอดน้องนันเนาะ
เราจะเอาไปโชว์
หอมแก้มได้บ่
หอมแก้ม
หอมแก้มได้บ่ พอหอมลูกแหมพอหอมลูก <laughs> เดี๋ยวมาไกลๆน้องนั่นน้องนั่นไปไกลๆเลย
ขอกล้องหน่อยพี่หมายขอกล้องหน่อย
กล้องไหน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 เนาะ
เราจะเอาไปโชว์ที่
ใส่กล้องไหนกล้องไหน
เราจะเอาไปโชว์ที่โรงพยาบาลสตึกพรุ่งนี้เลยค่ะ
ยืด พี่เป็กกี้จะยืดใส่น้องนันแล้ว โอ้ยมีแห้งแน่ต่ออายุผู้เฒ่า นะครับต่ออายุพี่ เป็กกี้กับพี่หลอมอะไรนะครับ หอมแล้วครับหอมแล้ว
หอมค่ะ หอมมากเลย
โอ้ยมีความสุขเนาะเพื่อนบอกว่าอยากได้พิธีกรทีแรกเสียใจอย่างทางบ่ได้มาได้เทื่อที่แรกเพื่อนบอกว่าโอ้ยติดภารกิจแม่ๆโอ้ยตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ให้มาก็จะมาไม่ให้แต่งตัวก็จะแต่งตัวมาต้อนรับน้องนันนะครับจนกระทั่งแม่ล้อมโทรไปโอ้ยดีใจหลายมาจากระยองไออยู่ทั้งเขาปากคนนี้ตอนนั้นรับโทรศัพท์แม่ล้อมได้เลยแม่ไม่ปฏิเสธจากเม็ด
มีความสุข ใช่
ไม่ปฏิเสธจากเม็ดคืออย่าง
จากเม็ดไม่ปฏิเสธจากเม็ดไม่รู้เรื่องตอนแรก
ไม่ปฏิเสธจักหน่อยเอ้าจักหน่อยเท่าใดอีกบัดนี้บ่ปฏิเสธแบบบ่มีเหตุผลอย่างเลยนะครับ
คนคนอีหยังสมหนาหักแท้
รีบเลย แม่รู้ไหม แม่รู้ไหมชุดนี้นะตอนที่ไปอบรมขอนแก่นนะเตรียมชุดไว้เลยไปซื้ออยู่ขอนแก่นไว้นะครับที่แรกว่าชุดนี้ไม่ได้ออกสงกรานต์ก็ได้สงกรานต์ลงมาสตึกก็ได้ว่าเป็นอย่างตอนนี้ประสบผลสำเร็จแล้วแม่ตุ๋มแม่นิดแม่นิตยาแม่ล้อมขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้เป็กกี้ได้ออกงานตอนแรกเขาเล็งเป้าน้องนันนะพอน้องนันยังไม่มาเขาเล็งเป้าครูวาวคนนี้ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณหลาย ครูวาว ตอนแรกน้องนันยังไม่มาพี่เป็กกี้มองไปที่ครูวาวครูวาวเซฟพี่เป็กกี้คักๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้
ช่วงนี้นะคะเราจะให้
น้องนันเซฟพี่เป็กกี้แล้วนะครับ
ครูวาวเราจะให้ครูวาวมาร้องเพลงคู่กับน้องนัน
ครับครับผม
แต่ว่าน้องนันคอแห้งนะคะคุณแม่ลูกยังไม่ได้ดื่มน้ำเล้ยคุณแม่
นำน้องนันอยู่ไหนเนาะแม่
น้ำอยู่ไหนคะโอ้อยู่ด้านหลัง
อยู่ข้างหลังว่าท่านอยู่ข้างหลังเนาะ
ค่ะช่วงนี้เชิญคุณครูวาวนะคะขึ้นมาร้องเพลง
เดี๋ยวให้น้องนันนะครับ